หมาที่ไหนมาตบหัวกูวะ
หมาห่าอะไรอย่างกูอ่ะต้องพระเอกเว้ย แล้วมึงเชี่ยอะไรเนี่ยมาเล่นคอมกูแล้วยังมาแย่งที่กูอีก
แล้วมึงเยี่ยวรถไว้เหรอ กูไม่ได้เห็นกินเยี่ยวมึงเลย แล้วเสือกมาบอกเป็นพี่ของมึงอะ
ห่า
เฮ้ยเอก ใครวะ
หมาแดกแฟบมาดิ
โปรเจกต์มึงเหรอ แล้วมึงคิดไงมาถ่ายคนเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ กูแค่อยากลองดู
ไอเด็กนี่มันไอตัวเล็กๆผิวขาวๆที่มาขอเข้าชมรมถ่ายรูปปะ
เสือก
เต็มหน้าไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลย มันเป็นงานของกูครับ
มึงหยุดเสือกแล้วก็ทำงานของมึงไม่ได้แล้ว
ได้ ไม่ต้องทำ
เอ้าไอ้ห่าคอมกู
กูจะทำ ไปเลย
มึงแม่ง
เฮิร์น
เฮ้ย เดี๋ยวกูมา
เอาแก มึงไปอีกแล้วเหรอ นี่ World Record ต้องยกให้มึงอันดับหนึ่งอะกูบอกเลย ไอ้เหี้ยนั่งไม่ถึง5 นาทีแล้วไปอีกแล้วปล่อยให้กูทำงานคนเดียวไม่ต้องทำแล้วงาน ซ้ำชั้นไปซะ
เฮ้ย
อ้าวพระเอก
มาทำอะไรวะ
เราว่า เราจะมาขอถอนตัวลาออกจากชมรมถ่ายรูปอะ
เอ้า แต่กว่ามึงจะเข้ามาได้นะเว้ย
ก็นั่นแหละ เรามีแค่โทรศัพท์อะกล้องก็ไม่มี ทุกอย่างดูยากไปหมดอะ อีกอย่างอะ คนที่นี่ก็ดูเก่งไปหมด เราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาล่ะพระเอก
งั้นมึงมาเข้าชมรมแล้วเดี๋ยวกูลดหนี้ให้
แล้วจะลดยังไงอะ
กูให้มึงวันละดวง ถ้ามึงเข้าชมรม ลดหนี้ดวงละ 1,000 มึงจะมาเต็มวันหรือครึ่งวันก็ได้
มันจะดีเหรอพระเอก
มึงอยากรีบใช้หนี้คืนกูปะล่ะ
อืม ก็อยากอยู่อะ เราไม่อยากมีความลับกับแม่แล้วอะ
กูลดหนี้ให้แล้วมึงก็มาเข้าชมรมด้วย
งั้น เราไปเรียนก่อนนะ
เอ้ย วันเสาร์นี้มึงว่างปะ
เก้าอี้ต้องเอาไปวางไว้ตรงไหนอะพระเอก
เอาเดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนั้นแหละ
รับจ้างทั่วไป
ผมเพิ่งออกจากคุกมา
รำคาญลูกหลานมันทะเลาะกัน ก็เลยตัดสินใจเดินออกมาเอง
เหนื่อย
คนมองว่าไม่มีอนาคตต่ำสุด
นอนอยู่แบบนี้มันก็มีความสุขดี
ยิ้มอะไรวะ
ก็มีความสุขไง ได้เห็นอะไรเยอะเลยไม่คิดว่าพระเอกจะมีมุมนี้ด้วย แล้วพระเอกจะเอารูปกับคลิปที่ถ่ายไปทำอะไรต่อ
จะวางงาน exhibition ภาพที่จะจัดขึ้นไง แล้วก็ว่าจะปริ้นมาให้พี่ๆเขาด้วย
ดีจัง โลกนี้คงน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ถ้าคนเรามองหลายๆมุม เหมือนกับหลักการฟิสิกส์เด๊ะๆเลย
มึงนี่โยงอะไรไปเรื่อย
พระเอกเดี๋ยวเราแวะเข้าไปซื้อน้ำได้ไหม
ไปดิ เฮ้ย กูเลี้ยง ที่มึงมาช่วยงานกู
มันจะดีเหรอพระเอก
เอาไปเถอะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อน้ำแป๊บนึงนะ
เอาของมาดิ
นี่ น่ารักไหม
เฮ้ย กูให้เงินไปซื้อน้ำ
ก็นี่ไงน้ำ ไปแลกซื้อมา
ไหนมึงบอกมึงจะเก็บเงินมาคืนค่ากล้องกูไง
เอา ก็มันน่ารักนี่ เลยอดใจไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยว เราจะทยอยเก็บเงินมาคืนให้พระเอกใหม่นะ
โอ้โห
การสื่อสารทางวิทยาศาสตร์จะต้องมีความชัดเจนและความแม่นยำมากกว่า เพราะข้อมูลที่นำเสนอจะต้องสามารถตรวจสอบได้และเข้าใจได้ง่ายนะ
เออไอ้นม มึงเลิกคบกับอาหารนั่นยัง
ใครเหรอ
ไอ้ พระเวรอะไรนั่นน่ะ
เขาชื่อพระเอกนะไม่ใช่พระเวร
ก็เออนั่นแหละ กูแค่ไม่อยากพูดอะมันกระดากปาก
นี่ ทุกคน พระเอกอะ เขาเป็นคนดีนะ
จะดีหรือไม่ดีอ่ะ กูก็ไม่ไว้ใจแม่งเว้ยและอีกอย่างกูไม่ชอบแม่งด้วย
ถูก
แล้วมึงก็อยู่ห่างๆแม่งด้วยนะ เออสรุป มึงเข้าชมรมยัง
เข้าแล้ว
อ้าวแล้วทำไมกูไม่เห็นชื่อมึงอะ
เข้าชมรมถ่ายรูปอะ
เอาจริงดิ มึงทิ้งกูสองคนเลยเหรอ
ขอโทษนะพ่าย เราแค่อยากทำในสิ่งที่เราอยากทำบ้างอะ ทั้งชีวิตนี้ เราไม่เคยได้ทำตามใจตัวเองเลยนะพ่าย
กูก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ถ้ามึงชอบทำอะไรก็ทำทำไปเถอะ ดีแล้ว แต่ กูก็ยังมีไอ้ปราบอยู่ด้วยเว้ย
เออ กูก็ไม่ได้ชอบนะเว้ย ที่มึงบังคับให้กูเข้าชมรมเดียวกับมึงอะ กูก็เลยหนีไปเข้าชมรมทำหุ่นยนต์แม่งซะเลย
เอ้า มึงก็ทิ้งกูอีกคน
ก็เออดิ
จืด
พี่เป็นอะไรไหมเนี่ย ทำไมเดินเซๆอ่ะ
ไม่ใช่จืดเหรอวะ โทษที
อ้าวพระเอก
อืม
สูบบุหรี่มาเหรอ
เออ เลิกเรียนแล้วกลับบ้านไปได้แล้วไป กูไม่มีเวลาเล่นกับมึง
ดูเหนื่อยๆอ่ะได้นอนบ้างไหมเนี่ย
ยังเลย กูเพิ่งส่งงานอาจารย์ไปอ่ะ
กินอะไรยัง ไปกินกับเราไหม
ไม่ กูจะกลับไปแดกคอนโด มึงกลับบ้านไปได้แล้วไป
งั้นเดี๋ยวเราไปส่ง
มึงอะนะจะไปส่งกู ส่งไง
ตุ๊กตุ๊กไหม
ไม่กูจะกลับแท็กซี่
แต่ คอนโดพระเอกอยู่ที่ไหนอะ
กูบอกเลยนะถ้ามึงมาคอนโดกูอะ กูจะ กอดนิดกอดหน่อย ทำมาเป็นร้อง
ที่จะมอบให้เธอนั้นได้เข้ามาเติมเต็มคำว่าเราให้หัวใจฉันไม่ต้องเหงาแค่นี้ก็มีความสุขมากแค่ไหนมีเธอมันดีที่สุดแล้วหากว่าเรานั้นได้เป็นดังฝันฉันจะมอบให้เธอนั้นได้เป็นความสุข ที่แสนงดงามอยู่ข้างในใจของฉันตลอดไป แค่ได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีแค่ไหนแค่ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร แค่ได้อยู่ด้วยกันก็สุขใจแค่ไหนแค่ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร แค่มีกันอย่างนี้ก็โอเค